ทุกคนคะเวลาเราอัดวิดีโอเนี่ยมันจะมีเสียงข้างนอกรบกวนใช่ไหมคะ เสียงไก่เสียงกาเสียงหมาเสียงแมวเสียงรถเสียงอะไรต่างๆเนี่ยพี่กายมีแอปแอปหนึ่งจะมาแนะนำและวิธีใช้ให้ตัดเสียงรบกวนนั้นออกง่ายง่ายเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
โอเคค่ะ เริ่มจากที่ทุกคนนะคะต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Noise Reducer นะคะ พอเราโหลดมาแล้วนะคะ ก็เปิดเข้าไปที่แอปเลยนะคะ เราก็ถ้าคนที่เพิ่งโหลดมาใหม่ๆเนาะ เปิดเข้ามาแล้วอาจจะมีโฆษณาอาจจะมีคำถามให้อนุญาตนะคะ เราก็กดอนุญาตกดข้ามมาให้ถึงหน้านี้นะคะ แล้วพอถึงหน้านี้เราก็กดไปที่คำว่า import file คือเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะนำวิดีโอของเราเข้ามาตัดนะคะ ก็กดไปที่วิดีโอเนาะ เสร็จแล้วก็กดไปตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะค้นหารูปภาพที่เราต้องการตัดนะคะ มันก็เดี๋ยวของพี่กายจะอยู่ที่ ไลน์นะคะ โอเค เราก็จะเอาวิดีโอตัวนี้เข้ามาติ๊กถูกค่ะ เขาก็จะทำการตัดให้เรานะคะ ระหว่างนี้ก็มีโฆษณานู่นนี่นั่นเนาะ ก็ข้ามโฆษณานะคะ อันนี้เขาก็บอกเราแล้วว่าวิดีโอของเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดโอเคได้เลยจ้ะ อ่ะลองมาดูสิคะว่าเสียงต้นฉบับเป็นยังไง กดไปที่ Play Original
ทุกคนคะเวลาเราอัดวิดีโอเนี่ยมันจะมีเสียงข้าง
ได้ยินไหมคะว่ามันจะมีเสียงแทรกข้างนอกเนี่ยเยอะมาก แต่พอตัดเสร็จแล้วเรามากดดูที่ Play Noiseless นะคะ ก็คือไม่มีเสียงแล้ว กดดูว่าเป็นยังไง
ทุกคนคะเวลาเราอัดวิดีโอเนี่ยมันจะมีเสียงข้างนอก
เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะคะ โอเค แปลว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์ แต่เรานะคะต้องนำวิดีโอตัวนี้ออกไปไว้ที่อัลบั้มของเราโดยกดไปที่ Save As ค่ะ เขาก็จะถามคำถามนี้ขึ้นมานะคะ บางบางเอ่อบางอุปกรณ์ก็ไม่ถามนะทุกคน แต่ถ้ามันถามขึ้นแบบนี้อ่ามันจะเป็นให้เรากดไปที่ Video Format ที่ เอ็ม พี สี่ Fastest นะคะ อ่า เรียบร้อยแล้ว เราก็โอเค อ่าเขาให้เรทนะ เดี๋ยวค่อยอย่าค่อยให้เรทก็แล้วกัน later จ้ะ ข้ามไปก่อนจ้ะ โอเค เราไปดูที่อัลบั้มของเรานะคะว่าไฟล์วิดีโอที่เราทำไว้เนี่ยเข้ามาหรือยัง ลองไปกดอ่ามาแล้วลองลองดูนะคะ
ทุกคนคะเวลาเราอัดวิดีโอเนี่ยมันจะมีเสียงข้างนอกรบ
มาแล้วใช่ไหมคะ เสียงกิ๊กเลยไม่มีเสียงรบกวนอะไรเลย อันนี้แอปนี้ค่อนข้างดีมากๆอ่ะ เสียงมันจะแบบว่าจะหายไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เพราะว่าเสียงรอบข้างมันไม่ได้ดังมากเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเสียงที่ดังมากๆก็อาจจะไม่หายไปร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ลดลงเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนก็ลองเอาไปทำกันดูเนาะ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ทุกคนก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่กายด้วยนะจ๊ะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้า